สวัสดีค่ะ วันนี้ก็อยู่กับพี่แป้งนะคะ ที่นี่ช่องกำนัน แป้งกับแป้งเองวันนี้แป้งก็อยู่ที่จังหวัดสตูลนะคะ มาถึงตั้งหลายวันแล้วนะคะ แต่ว่าเนื่องด้วยว่าเรามาเที่ยวด้วยนะคะ เราก็ดูทัศนาวิวนะคะ ที่นี่เขาน้อยโฮมสเตย์นะคะ บอกเลยว่าบรรยากาศดีมาก เราไม่ต้องใช้แอร์ค่ะ open air นะคะ แต่วันนี้เราจะกลับขนอมกันเลย เรามีสมาชิกใหม่ตัวแรงของพี่แป้งนะคะ
นี่
มีซุปเปอร์คัพนะคะ ก็เขาบอกว่าเครื่องเดิมนะคะ ก็เขาบอกเขาไม่ได้ทำเครื่องเลย เป็นอ่า ถึงพี่แป้งก็มือสามแล้วเราก็บอกตามความเป็นจริงแล้วเราซื้อมาในราคาหมื่นเก้าหนึ่งหมื่นเก้าพันบาทในราคา เอ่อซื้อมาในหมื่นเก้าในสภาพมือสามเพราะว่าน้องเขาไปซื้อมือสองมาแล้วแล้วมาถึงเราก็เป็นมือที่สามโอ้โหชีวิตกูเป็นมือที่สามมาสั้น
อ่า ก็คือเลขหน้าไมล์ตอนนี้ก็คือ นี่สามหมื่นสี่จะสามหมื่นห้าแล้ว
ค่ะ
เออ เดี๋ยวขับไปก็สามหมื่นห้า
แต่คือรถ แต่คือรถเดิมเนาะเขาบอกว่าเนี่ยอันนี้อยู่แล้วก็ช่างตัวก็บอกว่าอะถ้าเขาถ้าเขาบอกว่าเป็นเครื่องเดิมเขาบอกเขาไม่ได้ทำเครื่องเขาไม่ยุ่งกับเครื่องเราก็ขับจากเนี้ยสตูลถึงขนอมเลยว่าจะเป็นยังไงนะคะ
อ่า
อ่า ก็ เดี๋ยวเราก็จะมาลุ้นกันพี่แป้งจะถึงไหนนะคะ จะถึงขนอมหรือเปล่าหรืออะไรยังไง
หรือจะถึงข้างทาง
พี่จะดันพี่บินหรือพี่บินจะดันพี่ก็ว่าได้หรือว่าเราจะถึงขนอมอย่างปลอดภัยนะคะ แต่พี่บินว่าสีนี้สวยไหม
ก็ใช้ได้อยู่นะทุกคน ก็คือเขาแต่งโทนแบบว่า
ใช่ไหม
สีชุดเฟรมอะชุดสีสีเขียวแล้วก็ล้อตัดเป็นสีส้ม ก็ถือว่าได้อยู่
เราต้องเปลี่ยนล้อสีล้อเนาะ
ใช่ เดี๋ยวเราจะลอง เดี๋ยวเราดูดูไปก่อนว่าสีเขียวมันจะอยู่ได้นานแค่ไหน เออ ไม่แน่อาจจะเปลี่ยนนะครับผม แต่ชอบชุดไอ้ตรงเนี้ยมากเลยเนี่ย
ตรงไหนคะ
เนี่ย
ตรงนี้ใช่ไหมบิลลี่ใช่ไหม
ชุดแผงหน้าแล้วก็ตรงนี้ด้วยนี่นี่นี่
เดี๋ยวชอบตรงนี้
โคตรเท่ใส่แล้วเข้ากันเลย เอาตรงๆ
ใช่ตรงนี้มันเป็นสีดำมันมันเห็นชัดไง
เข้ากันมาก
แต่ถ้าเป็นสีอะไรนะ
ใช่
อันเก่าอ่ะ มันจะมองไม่เห็นเพราะมันอันเล็กกระจิบเดียว
อืม
แต่ก็ไม่ได้โฆษณานะคะอ่าอาทิตย์อาทิตย์หน้านะคะ สติกเกอร์ตัวใหม่นะคะ คู่พี่วินพี่เบลนะคะ สั่งได้ ไม่ค่อยจะขายหรอก
<laughs> โอเค รถเขาก็จัดมาในสภาพที่แบบว่าเสร็จสมบูรณ์ แล้วก็เป็นมือที่สาม และเขาบอกว่าเอ่อไม่ใช่รถที่ทำเครื่องมา
ใช่ค่ะ
คือรถเดิมๆเลย อ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันว่าเดิมไหมนะครับ
ใช่
นี่ อันนี้ก็จะเป็นใกล้ๆกับเครื่องนะครับผม แล้วก็ นี้ด้วยนี่ นี่นะครับทุกคน ผมก็ไม่รู้นะ เพราะว่าผมไม่ ไม่ค่อยได้เล่นรถมือสองอะไรประมาณเนี้ย
อ๋อส่วนมากเอามือสามแบบสนิมกินมาแล้ว
เออ เออ
เราไม่สามารถซื้อมือสองเกรดเอได้
แล้วก็ ตรงนี้ด้วยนะครับผม ผมไม่รู้นะว่าคนดู รู้หรือเปล่าว่าเป็นเครื่องเดิมหรือ ดูแล้วเป็นเครื่องเดิมๆ
อ่าใครใครที่รู้ช่วยเม้นบอกมาได้นะคะ
หรือเป็นเครื่องเคยแกะอะไรประมาณนี้
ว่าเฮ้ยมัน มันแปลมาหรือเปล่าหรือว่าเขาเพิ่งมาประกอบให้เรานู่นนี่นั่นก็บอกบอกได้นะคะ ก็อย่างน้อยก็เป็นความรู้นะคะ มันก็สามารถให้พี่แป้งกับพี่บินแบบ
ใช่
เออเรามันมัน พี่กับพี่บินอาจจะไม่มีความรู้ในด้านนี้มากนะคะ
อ่า ก็พวกบางคนอะไรก็ครบนะครับนี่ ก็คือตามสภาพแหละมือสามแล้ว แต่คือมันมีดุมเจาะนะฮะ
สามค่ะ
ดุมหลังเจาะทุกคน ทั้งดุมหลังทั้งดุมดุมหน้าเลยนะนี่
แล้วเขาเขาบอกว่าได้เจาะไหม
นี่ นี่นะครับผม ก็ถือว่าลื่นนะครับ แต่คือเจาะแล้วก็ ไอ้พวกซี่ลวดอะไรเราก็ต้องเปลี่ยนอยู่แล้วนะครับ นี่ เจาะมา แล้วก็ดุมหน้านะครับ ดุมหน้าก็เจาะ นี่ นะครับ ก็เขาอาจจะแต่งอะไรนิดหน่อยนะ แต่ <laughs> ก็ตามสภาพนะครับผม มือสามแล้วนะครับ นี่
ใช่
สภาพโดยรวม อันนี้คือด้านหน้านะ
โอเคค่ะน้องๆก่อนที่เราจะไปชมคลิปคลิปนี้กันต่อนะคะ พี่แป้งก็จะมาตอบคำถามน้องๆว่ามีน้องๆนะคะ เอฟ ซี ถามกันเข้ามาว่าพี่แป้งตั้งแต่พี่แป้งเล่นเกมอ่ะพี่แป้งเคยโดนโกงไหมโดนโกงโดนโกงอันนี้พี่แป้งก็ไม่รู้ แต่ที่แน่ๆพี่แป้งรู้ว่าเวลาอ่าพี่แป้งเล่นแล้วมันก็ต้องมีเสียใช่ปะแต่ทีเนี้ย พี่แป้งอ่ะก็มาเล่นของเจ้านี้เว้ย เออเว็บเนี้ยเขาเล่นเขาเล่นเราเล่นจริงแตกจริงแจกจริงของรางวัลมากมายเลยและเกมที่พี่แป้งเล่นนะคะเป็นเกมคีบตุ๊กตาโอ้โหน้องๆลองเข้าไปเล่นกันดูนะคะเกมเนี้ยมันเล่นง่ายมากๆกันเลยทีเดียวค่ะ น้องๆลงทุนกันแค่ห้าสิบบาทขึ้นไป อ่าเราไม่ต้องลงทุนอะไรมากนะคะพี่แป้งกล้าการันตีเลยว่ามันได้จริงแล้วน้องๆบอกว่ามาจากช่องกำนัน แป้งน้องๆรับโบนัสไปเลยอีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เออมันได้ และที่ขาดแล้วที่ขาดไม่ได้คือบางคนบอกพี่แป้งหนูไม่รู้จะเติมยังไงโอ้โหง่ายนิดเดียวค่ะเขารับ True Money Wallet ได้ด้วยนะคะ เจ้านี้เลยค่ะ แอท เก้า เอส ซี จี นะคะ แอท เก้า เอส ซี จี อย่าลืมใส่แอดนะคะแล้วไปเจอกันในเกมจ้า
อ่าอันนี้ไม่ต้องตกใจนะครับเพื่อนๆเราสามารถคีบฟรีได้อีกเลยเพราะว่าจนกว่าจะคีบได้
โอเคค่ะน้องๆใครที่กลัวว่าเออเข้าไปแล้วจะเล่นไม่เป็นนะคะพี่แป้งก็มีตัวอย่างการเล่นมาให้น้องๆดูนะคะ
อันนี้สองดาวครับ สองดาวโอ้ย
เล่นง่ายแตกจริงได้
ผมลุ้นนะเนี่ย
เป็นห้าร้อยนะครับผมเราจะได้รางวัลใหญ่หรือเปล่า
จริงเลยนะคะพี่แป้งกล้าการันตีเลยค่ะดูตัวอย่างเสร็จแล้วเข้าไปเล่นกันเลยนะคะ
จะได้สี่ดาวห้าดาวหกดาวหรือเปล่านะ มา เอ้ย ได้ดาวหนึ่งครับผม มามามายังไม่หมดตู้ครับ หรือว่าตังค์เราจะหมดก่อนลุ้นต่อครับผม ไม่ขึ้น เอาใหม่ครับผม คีบมาอีกทีนึง มา เฮ้ยเฮ้ย เอ้ย ห้าดาวครับเพื่อนๆได้ห้าดาว ได้มาหกร้อยครับเพื่อนๆ โอเค วันนี้ทุนผมห้าร้อยนะ ผมได้กำไรได้กำไรมาแล้วสี่ร้อยสามสิบบาทนะ
มันอาจจะเดิมๆสำหรับน้องเขาก็ได้เขามันอาจจะแปลตั้งแต่ก้าวแรกมาก็ว่าได้เนาะเพราะมันมี
เรายังไม่รู้ไงว่าแปลหรือไม่แปลเดี๋ยวเราต้องให้ช่างตัวเช็คดูอีกทีหนึ่งอ่าแต่ มีน้องๆคนที่แบบว่าเล่นรถอยู่เขาบอกว่า อ๋อเคยแกะอะไรมาแล้วอะไรประมาณเนี้ยน่าจะแกะแคมอะไรหรือเปล่าอะไรเนี่ยอืม
เดี๋ยวเราก็ต้องให้ช่างเราเช็คอีกทีนึงนะคะ
อืม โอเคตอนนี้เดี๋ยวก็จะเดินทางแล้ว
เดี๋ยวเราจะเดินทาง กันแล้วนะคะพี่เป็นกำลังใจให้พี่แป้งด้วยนะคะเพราะพี่แป้งขับกับขนอมเองนะแต่วันนี้นะคะ
จาก
ก่อนที่เราจะออกเดินทางเราก็ต้องขอขอบคุณนะคะ ที่นี่โฮมสเตย์เขาน้อยนะคะ ขอบคุณที่พักนะคะบรรยากาศดีมากถ้าใคร
นี่เจ้าของเจ้าของ
อ่าน้องเขาเป็นเจ้าของ
ตอนนี้ <laughs> นี่เขาน้อยตรงนี้นะครับ
ใคร ใช่ดูห้องพักนี่น่าอยู่มากเลยพี่วิน
ไม่ต้องใช้แอร์
ใช่ คือหนาวอ่ะ
ตอนนี้ก็หนาว
จริง ใช่แล้วฝนตกถ้าฝนตกเมื่อวานเย็นใช่ไหมวันนี้เราจะเห็นหมอกเต็มตรงนี้เลย
นี่ตรงนู้นเริ่มมีแล้วนี่
แต่ก็เริ่มจะแปดเจ็ดโมงกว่าจะแปดโมงแล้วเราเราต้องเดินทางกันแล้วนะคะ ขอบคุณสำหรับที่พักนะคะ ขอบคุณน้องๆนะคะ ที่โซนแถวเขาน้อยนี่นะคะ ขอบคุณพี่น้องอ่า เอฟ ซี พี่ๆน้องๆทุกคนนะคะ มาได้ให้การต้อนรับเราเป็นอย่างดีเลยนะคะ
อืม
ขอบคุณมากๆเลยค่ะ แล้วก็เดี๋ยวเราไปชมคลิปการเดินทางของพี่แป้งนะคะ ไปกันเลย ตอนนี้ฝนตกหนักมากเลยนะคะ เราต้องไปสภาพกันเนี่ยแหละ ไปกันนะคะ เดี๋ยวพี่แป้งออกไปก่อน แป้งไปตาม โอเคค่ะ เราออกเดินทางกันเลยนะคะหนาวมากเลย
ฮะ
หนาวมากมือเปียกเลย
หนาวมากเลย
มือเปียก
เมื่อกี้ เมื่อกี้ขับมาเป็นยังไงบ้าง
ล้อหลังอ่ะ มันรู้สึกได้เลยว่ามันแกว่ง มันเซเลยอ่ะ
อ่า อ่า
เซแบบ ไม่ได้นะ แป้งจะลงร่องอะไรไม่ได้ ถ้าลงร่องปุ๊บคือล้อหลังไปอย่างเดียวเลย
อืม
แล้วแป้งก็เลยต้องเข้าข้างทางตลอดเลยอ่ะ
<laughs> โอเคตอนนี้เราอยู่
แล้ว
แถวแถว อ่าอำเภอป่าบอนนะครับเออใกล้ใกล้ถึงพัทลุงแล้วแหละ
เขาบาบอลค่ะ เอาแป้งคิดว่าอยู่ถึงอยู่พัทลุงแล้วเนี่ย
ก็อยู่น่าจะอยู่ในเขตพัทลุงแล้วแหละ
แป้งหิวมากเลยอ่ะตอนนี้
หิวมากเลย
หิวมาก
โอ
แป้งหิว้มากเลยอ่ะพี่วิน
รอ นี่นะทุกคน ตอนนี้ฝนตกหนักมากนะ โอ้อันนี้ก็เป็นน้องดีมนะครับผมแล้วก็ น้องสนิมนะทุกคนดูดิ โคตรหนักอ่ะเอาตรงโคตรหนักเลย โอเคก็ ปิดคลิปหน่อย
โอ้จะปิดยังไงล่ะเนี่ยจะเป็นกำลังใจให้กับพี่แป้งกับพี่วินด้วยนะคะ ช่วยเป็นกำลังใจพี่แป้งด้วยว่าจะขับไอ้เนี่ยถึงบ้านไหมเดี๋ยว
<laughs> ตอนนี้ก็เติมน้ำมันกันหมดแล้วแต่คือตอนนี้ก็คือฝนตกหนักมากๆนะทุกคน
พี่แป้งไม่สามารถขับต่อได้นะคะ เพราะว่าล้อหลังมัน ว้างว้างมาก
อ๋อโอเคครับผมก็จะประมาณนี้เนาะขอบคุณมากครับผมที่รับชมคลิปคลิปนี้นะฮะ
ช่วยกดไลค์กด subscribe ให้กับช่องกำนัน แป้งด้วยนะคะสำหรับวันนี้ลากันไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย